ไหนๆเราพูดถึงเรื่องของวัด พูดถึงเรื่องของพระพุทธศาสนาอย่างที่คุณบอกใกล้วันวิสาขบูชานี้แล้วด้วยนะครับเราก็เลยยังมีอีกหนึ่งวัดอ่าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะไปเที่ยวกันนะครับผมออขอพรหลวงพ่อเงินพุทธโชติองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ครับ ครับ อื
อ่า
ม
ที่วัดท้ายน้ำนะครับวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับแล้วก็เลยจะขอเชิญนะครับทุกๆท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนเลยมาร่วมสร้างพระตำหนักศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยได้มีการดำเนินการในการจัดสร้างอยู่ด้วย
อืม
นะถ้าใครมีจิตศรัทธาก็สามารถที่จะไปร่วมสร้างพระตำหนักนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมจากสกู๊ปตัวนี้กันครับ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดไหว้พระขอพรหลวงพ่อเงินพุทธโชติองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือกันที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะและในวันนี้เรายังได้เก็บภาพบรรยากาศงานบุญที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งเป็นงานทอดพระป่าสามัคคีและวางศิลาฤกษ์พระตำหนักศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินโดยมีท่านพลเรือเอกธีรกุลกาญจนะเป็นประธานองค์พระป่าและวางศิลาฤกษ์มีท่านผชภพิมลสัตบุตรผู้ช่วยผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ และคุณอดุลเวสยาพรนายกสโมสรโรตารี่ราชพฤกษ์ภาค สามสามห้าศูนย์ เป็นประธานร่วมดำเนินการค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีได้มีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลพระตำหนักเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้มีโอกาสร่วมสร้างพระตำหนักเสด็จเตี่ยสืบเนื่องมาจากเมื่อสมัยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินได้จำพรรษาอยู่ที่วัดท้ายน้ำนี้ประมาณสามสิบห้าปีเสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ขึ้นมา เรียนคาถาอาคมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินและหลังจากนั้นแล้วท่านก็ได้มอบเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงินตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ที่สร้างในคราวครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาก็คือหมายถึงเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนั้นได้มาประดิษฐานที่วัดท้ายน้ำซึ่งเป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงินแล้วก็ยังเห็นว่าในการที่จะสร้างพระตำหนักเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรในคราวครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้อยู่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินแล้วก็พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายที่เป็นทหารเรือและที่เคารพนับถือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนั้นจะได้มากราบไหว้แล้วก็ขอพรมาบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ที่อาตมาได้รับการสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีทหารเรือหลายๆท่าน แล้วก็ที่ไม่ใช่ทหารเรือก็มีมากราบไหว้และขอพร แล้วก็ได้สมความปรารถนาทุกๆอย่างจะทำกิจการงานอะไรก็ มีความเจริญก้าวหน้าและก็รุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัย ด้วยบุญบารมีของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพราะฉะนั้นเราจึงได้สร้างพระตำหนักในคราวครั้งนี้ ท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมอนุโมทนา ในการร่วมสร้างพระตำหนักในคราวครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญ ได้ณที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บัดนี้ได้สร้างหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่แล้วก็ได้สร้างพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงินไว้เพื่อให้พี่น้องศิษยานุศิษย์ได้เคารพกราบไหว้กันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ และอีกประการหนึ่งจะขอฝากไว้ ก็คือโบสถ์ อุโบสถหลังนี้ สร้างมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ หกสิบห้าปี การชำรุดทรุดโทรมของอุโบสถหลังนี้ ในสมัยก่อนนั้น บริเวณวัดท้ายน้ำนั้นเป็นสถานที่น้ำท่วมแต่ละปีนั้นก็จะมีน้ำท่วมมาตลอดก็ทำให้อุโบสถนั้นทรุดเพราะข้างบนเป็นไม้ ดังที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เห็นก็ในอนาคตก็อยากจะสร้างท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญได้ทุกๆท่านที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอาตมาก็ขอเจริญพร
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรมุยสิทธิ์ค่ะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำมาเนิ่นนานแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้ได้มีงานพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อที่จะสร้างพระตำหนักของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะทิพย์ก็อยากขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันช่วยสร้างพระตำหนักของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพื่อที่เราจะได้นำทุนตรงนี้มาสร้างพระตำหนักของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้เสร็จไปได้ด้วยดีค่ะถ้าเกิดว่าเราสร้างพระตำหนักของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีโบสถ์ซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างมายาวนานมากแล้วค่ะเก่ามากมันจะชำรุดซึ่งจะทำกิจของสงฆ์ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็ขอเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญที่จะวางรากฐานสร้างโบสถ์ของวัดท้ายน้ำอีกหลังหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็จะได้มากราบไหว้หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือของเราด้วยค่ะที่วัดท้ายน้ำตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ
อ่านะครับก็ สามารถที่จะไป
ครับ
สักการะขอพรคือนอกจากไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเงินองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือแล้วเนี่ยนะครับร่วมกันในการเป็นเจ้าภาพนะเมื่อกี้ผมพูดถึงการสร้างพระตำหนักใช่ไหมแต่ว่าดูจากสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้ก็คือโบสถ์
อืม อืม ใช่ครับ เออ
นะครับที่ชำรุดค่อนข้างเก่าแก่เลยทีเดียวก็ หกสิบห้า ปีแล้วนะครับถ้าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการบูรณะปฏิสังขรณ์สำหรับโบสถ์หลังนี้ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคกันได้เป็นเจ้าภาพกันได้นะครับ
ครับ อืม ใช่ครับวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเล
ใช่ครับ
จังหวัดพิจิตรนะครับ
อืม